เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆจ้ะทุกคน โอ้ เริ่มออกแล้วเพิ่ง ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ตรงนี้หนึ่งดอก นี่ นี่ หนึ่งดอก ดอกนี้ก็งามงามงาม ดอกก็งาม บ่ได้มาสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเน่าแล้วตรงนี้ เน่าแล้วเอาได้บ่ล่ะ ดอกนี้งามงามงาม ดอกนี้งามมาก มีฮอยคนมาเก็บคือกันเดะนี่ ทุกคน มามื้อนั้นก็บ่เห็น เฒ่าแล้ว เบิ่ง นิ่มแล้ว เบิ่ง เน่าแล้ว เอาบ่ได้แล้ว น่าเสียดาย เบิ่ง เฒ่าแล้ว ขามันเอาได้บ่ล่ะ อืม แต่เสียดาย เบิ่งงามงาม งามมาก เจออีกแล้วจ้ะดอกหนึ่ง โอ้ย เสียดายเฒ่าหลายคัก อันที่มันเฒ่าๆก็ตั้งหลายดอก เบิ่งอันนี้ก็ท้อง ท้องเหลืองแล้ว เอาได้อยู่ เนี่ย ทากกินหัวนิดหน่อยหนึ่ง มันเริ่มออกแล้วเพิ่นก็เมย เฒ่าก็หลาย บ่ได้มาสองมื้อสามมื้อ เฒ่าหมดนี่จ้ะทุกคนดอกหนึ่ง ทากกิน เบิ่งบ่ได้มาแค่สองมื้อสามมื้อเบิ่ง ดอกเริ่มเหลืองแล้ว มีถาก มีดอกหนึ่ง มีฮอยคนเก็บคือกัน มีฮอยฝรั่งเขาเจ้ามาเก็บ เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เนี่ย ดอกงาม เห็นบ่ ดอกตุ่มๆงามๆ แดดมันส่อง นี่ ถุมไว้ เนี่ยดอกแบบนี้นะ ดี เนี่ยหนึ่งดอก เนี่ยหนึ่งดอก ดอกตุ้มๆ สองดอกงามๆ เจออยู่ในหลุม เบิ่ง นี่ดอกน้อยๆ เน่าแล้ว ดอกน้อยๆเน่า นี่ดอกใหญ่ เบิ่ง เบิ่งทุกคน ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ มันเน่าแล้ว เน่า เบิ่งสองสามวัน สองสามวันดอกใหญ่แล้ว เบิ่ง เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้อยู่ข้างทาง ข้างทางคนย่าง อยู่ในป่า ดอกงามมาก เจออีกแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดสีม่วงเนาะจ๊ะเนาะ เห็ดสีม่วงนะ ดอกหนึ่ง สีม่วง นี่จะเป็นเห็ดผึ้งหวาน ดอกงามๆ ปู๊ด ขายางยาว ขายาวมาก หนึ่งดอก มันบังแสง เนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ตรงมันเคยออกเนาะจ๊ะเนาะ ตรงมันเคยออกมันจะออก เบิ่งทุกคน ดอกเดียว ดอกเดียวตั้งโตโมอยู่ดอกเดียว ปกติมันสิออก มันสิออกเป็นหมู่นะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานมันถ้ามันออกมันสิออกเป็นหมู่ เจอดอกหนึ่งแล้วต้องย่างเบิ่ง นี่หนึ่งดอกจ้ะทุกคน ดอกงามๆ นี่ ดอกงามๆ ปิดไว้ ต้องย่างหาหมู่มัน ปกติเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานมันสิมีหมู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันออกมันสิมีหมู่ ติดตอไม้ ดอกตะมุตะมิ ถ้ามาช้ากว่านี้เฒ่า เฒ่าแน่นอนถ้ามาช้ากว่านี้ ออกกับตอไม้ทุกคน ออกกับตอไม้ ดอกงามงาม แข็งอยู่ ปาด ขายังแข็งอยู่ เอาได้อยู่ เอาไอ้ เอาฟองน้ำมันออก นี่จ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาวันนี้ เห็ดผึ้งหวานที่เก็บมาวันนี้ มื้อนี้ได้หลายอยู่ เสียดายมันบาน ดอกที่บานบานก็หลายหลายหลาย บ่ได้ขึ้นไปตั้งสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย